แท็บเล็ตที่น่าพูดถึงที่สุดในปีนี้คือ XiaomiPadMini ค่ะ Xiaomi Pad Mini เนี่ยเป็นแท็บเล็ตน้องใหม่ค่ะ ที่เปิดตัวในช่วงปลายปีพร้อมๆกับ Xiaomi 15T Series ซึ่งเป็นที่กล่าวถึงกันหนักมากกอไก่ล้านตัว เพราะเป็นแท็บเล็ตไซส์เล็กค่ะ ที่ตั้งใจฟัดฟัดฟัดรุ่นพี่อย่าง iPad mini สุดฤทธิ์ด้วยการใส่ชิปเซ็ตเรือธงคือ Dimensity 9400 plus เท่ากับ Xiaomi 15T Pro ในหน้าจอ 8.8 นิ้ว 165 Hz ขนาดกำลังเล่นมือเดียวสบาย ๆ นะคะ แล้วก็ซื้อปากกามาจิ้มจิ้มใช้เพิ่มได้ด้วย แบต 7,500 มิลลิแอมชาร์จไวอีก 67 วัตต์ แล้วก็มีพอร์ต USB-C 2 ช่องต่อออกจอได้ ต่อ dongle เสียบเมาส์คีย์บอร์ดทำงานได้อีก ในราคาเริ่มต้น 12,990 บาท แท็บเล็ตรุ่นนี้ขอบอกเลยค่ะว่าซีให้นิยามว่ามันคือแท็บเล็ตเล็กพริกขี้หนูเลยแหละค่ะ